ฮัลโหล วันนี้เรามาวิ่ง เอ้ย มาเดินกันนะคะ สมาชิกดูนะคะ อันนี้เราให้ดูหุ่นก่อนนะคะ เพราะว่าอีกสามเดือนเราจะผอมกว่านี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะปิงปอง
สวนลาดสการะ
ค่ะ จังหวัดอะไรคะ
ศรีสะเกษ
<laughs> ศรีสะเกษนะคะ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันสวยแค่ไหนก็เดี๋ยวมามาวิ่งกับเราได้นะคะ เราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มีของเล่นด้วยนะคะ นี่น้องหมา น้องหมา นะคะ อันนี้เราเดินมาสิบรอบแล้วค่ะ สิบรอบ
ดูเดินจนรองเท้า
นี่ค่ะปิงปองเดินจนรองเท้าขาดเลยค่ะ นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ วันแรกก็เหงื่อเริ่มออก อันนี้คือเดินก่อน เดินก่อน
นี่เดินหนึ่งวันหยุดอีกสามวัน
อันนี้เป็น อันนี้นักวิ่ง นักวิ่งประจำหมู่บ้านนะ มีผ้าด้วย แต่เสียดายรองเท้า ซื้อไว้นานแล้วไง กรอบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแปะกาวก่อนนะ โอเค bye bye เจอกัน